WeTV จับมือ DEE HUP HOUSE บวงสรวงซีรีส์ I Saw You In My Dream เธอ ฉัน ฝัน เรา ผลงานจาก WeTV Original เตรียมตัวสุดฟินร่วมเดินทางสู่ห้วงความฝัน จากนิยายสุดอบอุ่นในซีรีส์เรื่อง I Saw You In My Dream เธอ ฉัน ฝัน เรา ผลงานจาก WeTV Original เป็นการร่วมมือกันระหว่าง WeTV โดยคุณปรภา สมบัติเปี่ยม ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาด และบริษัท DEE HUP HOUSE โดยคุณบอส-อนุสรณ์ ลิ้มประเสริฐ ซึ่งได้ฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนเตรียมออกอากาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
อยากให้พูดถึงงานบวงสรวงในวันนี้หน่อยค่ะ ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงแล้ว
อืม
ทาง
มี
WeTV
ก็วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์ดีของซีรีส์นะคะที่เราจะได้เตรียม on air แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามนะคะ I Saw You in My Dream นะคะ แล้วก็วันที่สี่วันเอ่อกรกฎาคมนี้นะคะ จะได้รับชมกันแล้วทาง WeTV เท่านั้นนะคะ
ทำไมเราถึงเลือกหยิบซีรีส์เรื่องนี้มาทำคะ
ก็จริงๆ pattern ของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นนิยายที่น่าสนใจ แล้วก็เรามีความแฟนตาซีนิดๆ แล้วก็มีความน่าสนใจของตัวละครในทุกๆตัวนะคะ เราก็อยากให้หยิบ pick up ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นอีกรสชาติหนึ่งของซีรีส์วายในในในตลาดของเรานะคะ
แล้วทางนัทนะคะในฐานะผู้ผลิตรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ผลิตซีรีส์เรื่องนี้
เอ่อจริงๆในฐานะ DEE HUP HOUSE ครับก็คือเรารับโจทย์จากทาง WeTV แล้วก็ปรึกษาร่วมกันครับว่าเอ้ยในปีนี้เราจะมีคอนเทนต์ในรูปแบบไหนดีในการที่จะถ่ายทำแล้วก็ได้ on air ให้แฟนๆได้รับชมนะครับคือซีรีส์ I Saw You in My Dream อะครับเธอฉันฝันเราก็จะเป็นซีรีส์อย่างที่พี่แป้งบอกเป็นช่องโรแมนติกแฟนตาซีครับที่ จะได้เห็นถึงความแบบ ความน่ารักของเนื้อเรื่องแล้วก็ได้เห็นความแบบแต่มีความแฟนตาซีด้วยในเรื่องของความฝันว่าตัวละครมันจะ ฝันเห็นอนาคตแล้วก็จะทำยังไงในเมื่อเราเห็นอนาคตอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ถ่ายทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อ๋อตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
นี่
เพราะเราจะ on air ยี่สิบสี่นี้แล้วครับ
เก้าสิบ
ก็คือเหมือนถ่ายไป on ไปด้วยอีกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆเราปิดกล้องก่อนที่ on air แล้วครับ
อืม
ใช่ใช่อุ้ยไม่ใช่
อืม
ผิด
<laughs> สิบสิบเอ็ดปิดก่อน
โอเค เอาเดี๋ยวจะปิดเราจะปิดกล้องหลังจาก on air ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับใช่ครับ
ครับผม นิดเดียว
มาที่นักแสดงกันบ้างอยากให้แนะนำตัวทีละคนแล้วก็
ครับ
character ด้วยค่ะ
ได้ครับ
เอาเริ่มที่พระนางก่อนก็ได้
เออไปก่อน
อ่าโอเคสสวัสดีครับผมพัตเตอร์ภูเบศร ปทุมรัตน์นะครับรับบทเป็นยูนะครับยูจะมีความเป็นมีความโรแมนติกสูงแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นด้วยครับแล้วก็เก็บทุกรายละเอียดของคนรอบข้างได้อย่างแน่นอนครับคนนี้
อ่าครับผมสวัสดีครับ ริวนะครับอิงคารัตน์ ดำรงศักดิ์กุลครับรับบทเป็นไอนะครับซึ่งตัวละครไอเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเป็นแบบเด็กซนนิดนึงเด็กที่แบบมี alert มี energy หน่อยๆแบบมีความสุขเวลาอยู่กับแบบคนรอบข้างแต่ว่าก็จะเป็นเด็กที่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่กำลังแบบตามหาความฝันแล้วก็เป็นคนที่มีความฝันแล้วก็ฝันในอนาคตแล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมครับ
ครับก็
อ่ะต่อเลย
ตีกันอยู่ข้างบ้านนี่แหละฮะสองคนนี้
อ่ะต่อเลยค่ะต่อ
ครับผม
ฝั่งก่อนก็ได้
สวัสดีครับผมวีวิเศษนะครับวิเศษปักใจดีครับก็ในเรื่องรับบทเป็นไอซ์นะครับก็จะมี character จะมีความร้ายนิดๆแล้วก็มีความอยากครอบครองคู่จิ้นในเรื่องซึ่งในเรื่องก็คือพี่สตีฟรับบทเป็นปันปันนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามชมในเรื่องด้วยนะครับว่าจะใช้วิธียังไงครับในการป่วนเรื่องนี้
ค่ะเดียวค่ะ สวัสดีค่ะสตีฟสลิสานะคะ รับบทเป็นปันปันค่ะ ในเรื่องก็เป็นหญิงสาวที่มีความฝันเนาะอยากทำฝันของเราให้เป็นจริงนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับยูค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงหรือมีคอนฟ lict ยังไงเนี่ยก็ฝากติดตามในเรื่องด้วยนะคะ
ต่อเลยค่ะฝั่ง
ครับ สวัสดีครับเจเจครับรับบทเป็นวานนะครับ ในเรื่องก็จะเป็นตัวละครที่แอบชอบตัว อ่าตัวตัวไอนะครับ แล้วก็อาจจะแข่งกับพี่ยู จีบไอหรือว่าคอยกระตุ้นความสัมพันธ์ของสองคนนี้นะครับ แล้วก็รอติดตามดูครับว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหนครับ
สวัสดีครับ ชื่อมาร์คนะครับ รับบทเป็นพ่อหมอกนะครับ เป็นคุณพ่อของน้องไอนะครับ แล้วก็ยังเป็นเป็นพ่อพี่เลี้ยงของเด็กๆทั้งหมดในนี้นะครับผมยังไงก็ติดตามด้วยนะครับผมกับเรื่องนี้ครับ
ถ่ายทำไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกครับตามท้องเรื่องครับเพราะว่าทีมงานแล้วก็นักแสดงก็อายุไล่ๆกันครับไม่ได้หนีกันเท่าไหร่
นี่
ครับ
ก็ใช่ก็ใช่
คุยกันเรื่องเดียวกันครับผม
เรื่องนี้มันเป็นความยากง่ายยังไงบ้าง
คือถ้าถ้าพูดถึงเรื่องความยากของซีรีส์เรื่องนี้ครับเราว่ามันเป็นความยากในการถ่ายทำในเชิงของตัว ซี จี เนาะเพราะว่าตัวละครจะต้องเอ่อมีมีความฝันที่มันมีความแฟนตาซีมีการ เอ่อเห็นสิ่งของบางอย่างหรือเห็นตัว ตัวคนอันนี้คือน่ามันบอกได้ไหมนะ
นิดนึง
อ๋อโอเคครับมันมันจะเออมันจะมีบางอย่างที่ ที่ที่เหนือเหนือจากความเป็นจริงที่เราเคยเจอครับมันจะมีวิธีการถ่ายทำที่เป็น green screen มีการใช้สลิงมีการใช้เครนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
คิดว่าคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
เออจริงๆอันดับแรกสิ่งที่คุณดูจะได้รับคือความสนุก จากคอนเทนต์เรื่องนี้ครับแล้วก็คอนเทนต์เรื่องนี้ก็จะมีเอ่อในเรื่องของ แฝงถึงข้อคิดหรือว่าความรู้นิดหน่อยแต่คือไม่ได้น่าเบื่อนะครับมันคือเอ่อมันมันมันสามารถเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนได้ว่าเออถ้าเป็นถ้าเป็นเราเองเนี้ยเราจะตัดสินใจใช้ชีวิตยังไงดีแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องประเด็นครอบครัวด้วยนะครับมันก็จะมีหลากหลาย ความเนื้อหาครับที่ที่มันจะรวมกันให้มันกลมกล่อมในในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากซีรีส์แล้วก็ช่องทางการติดตาม
ค่ะก็สำหรับซีรีส์ I Saw You in My Dream นะคะ ก็จะเริ่ม on air วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ทาง WeTV เท่านั้นนะคะสำหรับสมาชิก วี ไอ พี รับชมได้มากกว่าด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันค่ะ เพราะว่าน้องๆทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณคัรับ
บ